ครับ สวัสดีครับ เช่นเคยครับผม วันนี้เรามาติดตามช่างสิงห์ครับ เพราะเมื่อวานก็ใส่ประตูใส่อะไรเรียบร้อยเรียบเรียบร้อยหมดแล้ว ก็เรามาดูว่ามันจะติดขัดอะไรไหม
เอาครับว่าเอาแผ่นแผ่นปันสนิมมันนั่นเลยครับแผ่นปันใส่หินเกียร์ละครับหมดแล้วถามหัวหน้าเราหัวหน้าเราว่าหมดแล้ว
นี่ครับผม นี่ก็ใส่ตัวล็อกตัวอะไรเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ก็เหลือแต่เคาะหาเคาะไล่ตามนิดหน่อยครับ ข้างล่างตรงนี้ก็สนิทครับ ลูกยางติดมาสนิทเรียบร้อยครับผม แจ๋วเลย อันนี้คือใส่ตัวล็อกใส่อะไรไปเรียบร้อยแล้วครับ ประตูนี่กึบอ๋อแจ๋วเลย แม่สุดจัดเลย <laughs> ช่างสิงห์เมื่อคืนนอนนานคอมเมนต์ดีมากเลย
ฮะ
เมื่อคืนเมื่อเมื่อตอนเย็นไปอ่านคอมเมนต์ดีมากเลย เขาบอกว่าดีแล้วที่รู้จักจากฟัง เอฟ ซี
แม่นเฮาเฮาเฮาต้องฟังเขาฟังบ่แม่นว่าเฮาสิดันทุรัง
บางบาง อ่า ใช่ว่ารู้ผิดรู้แก้
แม่น
เออ
ดีแล้วที่เพิ่นชมว่าซั่นนึกว่าเพิ่นว่าโอ้เก่งว่าฉลาดเรื่องใส่จริงโอ้
เนี่ย <laughs> เออ
ถ้าเว้าจังซั่นข้อยเมื่อยเลย
เออเขาไม่ว่า อย่างนี้ แก
เออถ้าเว้าจังซั่นเพิ่นให้กำลังใจอยู่
คนคนที่คอมเมนต์บอกมานะแกแกแกเป็นช่างเคาะ แต่ทุกวันนี้แกไม่ค่อยสบาย
เด้ เด้
เออแกแกประสบอุบัติเหตุ
ครับ
แกไม่ค่อยสบาย
โอ้
แกก็เลยแกแกดูทุกคลิปอ่ะ แกก็เลยคอมเมนต์มาบอก
โอ้ครับดีแล้วดีแล้วที่เพิ่นบ่หวงวิชา
แล้วก็เออ เออ แกไม่หวง
แต่ส่วนหลายบางคนเขาหวงเนี่ย
ก็ เออ หวงทำไม จะเก็บให้ไปกับตัวเองบอก <laughs> อันนี้แกก็บอกมาก็ดี ก็
แม่นครับ
นะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็มาติดตาม มาก็กรึบหมดนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลย กรึบหมด ไม่มีปัญหาแก้มเลดมาก็ชิดหมดเนาะ
ครับ
ใส่แก้มเลดอะไรดูแล้ว แล้วไอ้ไอ้ตัวนี้อะไรก็ไม่มีปัญหาชิดหมดไหม
แม่นดีครับ
ชิดหมดเนาะ
เดี๋ยวจะใส่ก่อนหน่อย
อ่าเหลือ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 กรตัวนี้
ครับเดี๋ยวดัดก่อนหน่อย
นั่นแหละเขาบอกว่าตรงไหนพอเจาะทุบก็เจาะไปเลยทุบไปเลย
แม่น อืมเจาะ
แล้วค่อยปิดคืน
แม่น
ใช่ใช่ใช่
เจาะครับถ้าแผ่นเรียนดีละถ้าบ่เสมอเฮาก็เจาะใหม่เลย
อ่า ใช่ อันไหนพอเจาะทุบก็เจาะไปเลย
ครับว่าแต่มันได้
แต่ว่าเราเป็นช่างอยู่แล้วเราเชื่อมเป็นอะไรเป็น <laughs> เออเราเชื่อมเป็นอะไรเป็นเราว่างั้น
ครับ
เขาก็แนะนำให้ไปเอานั่นดิไปตัดกระบะเซตินนั่นดิ
เออเพิ่นก็ว่าซั่นแต่ไอ้กินว่าบ่ฮู้มันหายไปไสเพิ่นว่า
<laughs> ไอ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 ปะนะ
แผ่นปลาเพิ่นให้แผ่นนี้มาเด้
ไหน อ๋อแผ่นเหล็กนี่นะ เออเอานี้ก็ได้
พูดถึงมันก็หนาอยู่แต่แบบ
ฮะ
อันนี้ ได้อยู่ได้
โอ้มันบ่หนาปานไหนดอก
ได้อยู่
ได้ได้ได้ นี่ อย่าไปตัดกระบะเขาเลยเผื่อบางที่เขาอาจจะอยากดึงเนาะ อยากดึงอยากซ่อม ได้งานช่างสิงห์ไป อ่ะตัวนี้แหละ
ใส่บ่หลายใส่บ่หลายดอกทั้งเทิงแน่หน่อยทั้งเทิงหน่อยนึงกับ
อ่า
ทางมุมกระจก
แล้ววันนี้ทำอะไรวันนี้วันนี้ขัดสีก่อน
ว่าทิฟ้าแล้วครับไอ้ดินเราไปซื้อ
ขัด นะ
ทองเหลืองทองแดงมาอยู่
เออไอ้นั่นคอยทีหลังขัดให้ให้เจ้าของรถเข้ามาเขาเห็นเขาดีใจแน่ เนาะ อันแบบถูทำเป็นถูถูว่าอู้ เร็วอยู่นะ <laughs> ใช่ไหม เออ เอาวันนี้ยิ้มได้ครับ เครียดมาสองวัน สามวัน วันนี้ช่างสิงห์ยิ้มได้แล้ว ประตูก็กรึบแล้ว หมดปัญหากับประตูแล้วทีนี้
ปัญหาแล้ว ปัญหามันยากคือประตูนี่แหละ
ใช่อันนี้ก็ดูสิครับได้เคาะเข้าคืน <laughs> ได้เคาะเข้าคืนป่ะ เนี่ย
เด็กแล้วเอาไฟลงลอยห่วงหน่อยหนึ่ง
อ่า นี่ก็ได้แล้ว ใช่ไหม ได้ครับ โอ้ได้แล้วช่างสิงห์ได้แล้วสวยงาม จัดไป ขัด ข้างล่าง ไอไอตรงนี้
อืม
ชิดไหม
บ่ชิดกันเลย
เขาออกอีกนิดนึง
ต้องดันลงมาหน่อย
อ่าน่ะ แจ๋วเลยสวยงามสวยงาม คือว่าเปิดประตูกรึบอย่างนี้แล้วก็คือว่าผ่านนะเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยกรึบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกรึบเนี่ยเป็นยังไงอ่ะอ้าว เออ อันนี้เด็กก็บอกว่าคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะครับ ผิดพลาดขออภัยถ้าผิดใจอย่าได้ว่า ช่างสิง
นึกว่าเขาสิว่าโอ้บ่เป็นน่ะก็นั่นโอ้บอกบางทีก็หมดกำลังใจเลย
ช่างสิง อันนั้นอัน มันก็มีอยู่มันมีอยู่
เต็ม
ใช่มันมีอยู่
มีอยู่มีอยู่กับคนเรามันเปลี่ยนแปลงกันได้แก้ไขได้
นั่นแหละนั่นแหละ
คนเรามันไม่เก่ง เสมอหรอกใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่ใช่มันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอก นี่ครับแล้วทีนี้ก็ขัดสี
บ่แม่นถ่าแต่สิซ้ำเติมกันแม่นบ่ล่ะ อากาศก็เว้าให้กำลังใจนะกันก็ดีกัน
<laughs> เออนั่นแหละ
แม่นว่าพลาดซ้ำเจ้าของคนที่เว้าก็เหมือนเจ้าของบ่เคยพลาดแม่นบ่ล่ะเออ
<laughs>
ของเคยพลาดด้วยกันแม่นบ่
มาเราประสบผลสำเร็จแล้ว เราประสบผลสำเร็จแล้วทีนี้เราก็ทำอย่างอื่น สบายแล้วทีนี้ไม่ต้องห่วง
ขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไป
มัน
ขั้นตอนต่อไป
กันตัวนี้
<laughs> อ่ะ
แต่เพิ่นนั่นก็สงสัยจิตใจเพิ่นดีอยู่เพิ่นเว้าดีอยู่ รู้ผิดรู้แก้บ่บ่นั่นแน่นอนล่ะเนาะ
ใช่ใช่ใช่รู้ผิดรู้แก้
ที่เพิ่นที่เพิ่นบอกกันนะเนาะ
นั่นแหละ
บ่แม่นว่าเว้าซ้ำเติม ถ้าเว้าซ้ำเติมก็ ก็พูดตามความจริงพูดเหมือนตัวเองไม่เคยพลาดอ่ะใช่ไหมล่ะ ตัวเองก็เคยมาเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ถ้าพูดให้กำลังใจเออเราก็ยังมีแรงกำลังใจสูงคือเออ แม่นว่าล่ะถ้าว่าบ่ให้กำลังใจมันก็ท้อทุกคนเลยเนาะ
เออโอ้ยไม่ท้อหรอกครับ
ใช่ไหม
ผมไม่ท้อแล้ว ผมไม่ท้อหรอก ผมก็ไปเรื่อยๆมัน
ถ้าเขาถ้าเขาไม่ทำเราก็กลับบ้านเท่านั้นตัว
มัน เอ
แม่นบ่
อใช่
เขาบ่จ่ายตังค์เฮ็ดได้หยังอ่ะ
<laughs> มันเป็นงานของเรา อันไหนที่เราไม่รู้เราก็บอกว่าไม่รู้เนาะ
ถ้าเขาบอก
เราก็ต้องไปหาเราก็ต้องไปหาอาจารย์ใช่ไหมล่ะ
ถ้าเขาบอกเราไม่คือไม่ทำเออก็กลับบ้านผมก็มือกลับบ้านอยู่ทำไม
<laughs> อ่ะก็ เสร็จ เรียบร้อย แต่ก็เคาะนิดหน่อยครับ เคาะตามนิดหน่อยประตูกริบแล้ว ทำไมไม่ดับเครื่องอ่ะ ทำไมไม่ดับ ทำไมหากุญแจเจอ ทำไมหากุญแจเจอ <laughs> รู้ใช่ไหมคนขับแมคโครอ่ะเขาชอบไว้กุญแจตรงไหน <laughs> เออแล้ว <laughs> อืม นี่
พังพังพังหมดแล้ว
เขาทุบให้ดีไม่ได้ทุบให้พัง <laughs> แม่ไม่เคยได้ยินเขาว่านี่ช่างปูนทำดีช่างสีทำสวยอ่ะ
พังพัง
<laughs> เออ เราอย่าไปว่าเลยช่างไม้อ่ะ <laughs>
ไปว่า เดี๋ยวมันบ่สวยก็สิว่าโอ้
<laughs> เอ้ย <laughs> เอา แกแกบอกว่าแกจะดูตอนทำสีอีกทีหนึ่ง
ครับ
ดูว่าคอยดูช่างสีเคาะไอ้ช่างสิงเคาะ แล้วก็จะดูตอนขั้นตอนทำสีอีกทีหนึ่ง ช่างสิงช่างสิง
แกอยู่แถวนี้ปะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้นะ เพราะว่าแก ติดตามทุกคลิป ดูทุกคลิป คลิปไหนที่ไม่ดีแกก็จะเม้นมาบอกแกว่างั้น
แม่นคืออยู่
ใช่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 เราก็ได้กำลังใจจากแกไปเป็นอาจารย์ของเราอีกคนหนึ่งแล้ว
แม่น
แต่ยังไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของแกเลย
ที่ที่เม้นมาเราเราไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาอยู่ไหน
<laughs> ไม่รู้ครับไม่รู้แต่ รู้ว่าแกเคยเป็นช่างเคาะอ่ะ ใช่ อ่ะเดี๋ยวตามคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
ไปพักผ่อนเอาไว้
ก็ วันนี้ช่างสิงห์ยิ้มได้อารมณ์ดีแล้วครับเคาะก็ แบบไปได้เร็วมาก
ถ้าบ่ได้ประตูก็สิงมอยู่นี่
<laughs>